เซียนซีงวดติดๆแล้วพี่น้อง FC งวดบางหันแล้วฝันว่าจังได๋ซั่นเด้ แล้วคือหมานแท้เด้40,000 50,000พุ่น เขาเจ้านั่งจุ่มเหรียญนี่หยังกันพี่น้อง พุ่นพี่น้อง เขาเจ้าจุ่มนี่หยังกันพี่น้อง
บัวเด้ล่ะ
โอ้เขาเจ้านั่งผิงไฟกันพี่น้อง FC ฮะ อันหนาวครับวันนั้นบ่พอ อันหนาวครับวันนั้นแล้วอ่ะกำลังหนาวพี่น้อง FC บ้านพี่น้อง
ในดอกมันเช้าหนาวแล้วเหรอเนี่ย
บ้านพี่น้องหนาวขึ้นทั้งพี่บ่ซั่นเด้
หาใส่แว่นตาก่อน แต่ว่าแว่นดำมันมีอยู่มัน
โอ้
หาใครอยากใส่แว่นใส่
หนาวกันเลยเด้อพี่น้อง
ว่ามันใส่ยางได้ไปอยู่
นำหาพ่อจอยซั่นเด้อพี่น้อง FC นี่วัดดีพ่อจอย ให้มาอยู่ข้าก่อนแล้ววะ
มันมีจะมัดอยู่นะนี่ท่านนี่แหละถ้าบริการดินไว้ชื่อไว้แล้วล่ะ
เป็นยังไงก่อนเข้าหาเก้าห้องหน่อยไหม จันโย เป็นไงก่อน
ฝันว่าได้ขี่สร้างได้หลายเมื่อละ
เป็นยังไง
ขี่สร้างซื้อมันบ่ได้ฝันยาวดิ
บ่
ครับขี่สร้างตัวบอกง่ายเลย สร้างมาบ้านเจ้าเมือนั้น ยังเมื่อแรงก็ฝันเลยฝันว่าได้ขี่มัน
เอาสร้างมาบ้านมันยำแรง
มาตัว
บ่
เจ้าบ่เห็นป่ะ
ไม่อีหลีนี่
เออมาอีหลีสร้างอีหลีนะ
เออ บ่
ยืนอยู่หน้าร้านนะยังเมื่อแรงก็มาฝันว่าได้ขี่สร้างเลย
โอ้
ตีสร้างเก้าผู้ชายเป็นห้าเก้าห้าห้าเก้า
ขี้ข้อหรือขี้ใส่มัน
ขี่คว้าหรอกคว้ามัน
โอ้
สำบายหึ่งนะ
ไม่ฝันน่ะ
ในฝันขี่ตัวง่ายเลย สร้าง
ขี่สร้างเลย
ขี่สร้าง
กินจะเรียกขอรอเลย
ตัวเดียวพอโหลเลย 9559นี่แหละ
เอาผู้ตีเป็นเก่าหาผู้ชายบ่เรื่องไหน
เคยฝันเพชรหลายเฮียแล้ว
ฝันลักษณะนั่นนี่นะ
ฝันว่าเห็นสร้างตี9559เลย
โป๊ะหลุดเลย
ผู้ชายเป็นห้าเก้าสร้างเป็นเก้าถือเป๊ะเลย แม่นพร้อม
เออ ผู้ชายเป็นหา
ได้
สร้างเป็นเก้า
สร้างเป็นเก้า
เอาแล้วตีหาหาเก้าเก้าหา
5995ออกตัวเก่าอีกแล้วเรียกมันเริ่มมาออกตัวเก่าอีกแล้วนะ
เริ่มทยอยมากเลยเนาะ
3-4 วันแล้วยังไม่ออกได้959นะ
บ่ทันกลับมาเลย
หัวเต้ฝันเห็น
ฝันบางมือสร้างมาหามือสร้างมาอีหลีบ่อยู่หาบ้าน
มาหน้าบ้านเหรอ
บ่
หน้าบ้านนี่ยืนเท่าเลยอยู่
บ่
ครับ
ค่อยเปิดร้านบ่มื้อนี้
เปิด
บ่
ยังมือแรงน่ะมันมาน่ะ
โอ
ยังบ่คำดิ
้ บ่
ประมาณ6 โมงแรงน่ะ
โอ้
ว่าบ่เห็นแล้วเลยบ่ยางกับมึงมันเลยยางเข้าซอย
เออ
ยังมือแรงมาฝันว่าได้ขี่สร้างเลย
โอ้
5995เต็มๆเลยวันนี้
ไอ้ยา
ซื้อเลย 5995
จันโยพี่น้องจันโยรถฝัน
บ่ฝัน2-3 งวดเลย3 งวดแล้วบ่ฝันนะ
เออ
บ่ฝันจะเคลียร์เลยซื้อแต่น้ำเพิ่นบ่ถึกจะเคลียร์
เออ
บ่ได้ซื้อหวานเมื่อนี่ฝันแล้วนะฝันว่าได้ขี่สร้างนะว่าสิซื้อจาก10 ตัวอยู่ เอาจาก10 ตัวอยู่
จันโยเป็นคนฝันแม่นนะพี่น้องจันโยเป็นคนฝันแม่น
แม่น บ่ได้ฝันโดนละ
บ่ได้ฝันครับบ่ได้ฝันหลายงวดแล้วเนาะ
3 งวดแล้วบ่ฝัน
เออ
นี่วันนี้เราฝันแล้ว
ถ้าฝันยังไงโป้ยังนั่นหลด
โบ๊ะเลย
ตองวดฝันได้ตองวดมันบ่เรียกจังได
ตองวดนี่
บ่
ครับตองวด สุดนั้นฝันเห็นสร้างเพิ่นว่าจะตีเป็นเลขตีก็หาก็บ่มีผู้ซื้อเจ้าคนเลขออกมาออกหาเก้าฝันว่าได้เห็นสร้างตัวอย่างนี้สิหรอ
ไอ้มิโย
เออ
คนนี้ขึ้นรถ
เดี๋ยวพี่น้อง FC จันโยคนบ่ได้จันโยแล้วสัมผัสไป
สัมภาษณ์ด้วย
จานโยกำลังเกี่ยวเรียกอยู่ว่ะ
เลยพี่น้อง FC
หาเก้าเก้าหาเอาเลยงวดนี้น่ะเต็มๆเลย ปล่อยหน่อยๆตัวนึง
เออ
ตัวเดียวนึงน่ะเลขน่ะ
เลขตัวเดียวขอหลอนมั้ง
ตัวเดียวพอโลเลย
จันโยพี่น้อง FC
เก้าฝันเห็นสร้างมันนี่โศกรถโศกเลย
เบิ่งรถนั่นน่ะ
1-2-68พี่น้อง FC
5995
บ้านดง
เลยซื้อคักๆเลยงวดนี้
วันนี้จะในคิดตีไปโอ้ตีง่ายๆได้บ่ต้องไปตีไกล
ตีง่าย เลขไฟนั้น ตีง่าย
เออ
บ่ยากเลยง่ายเลย
บ่ต้องตีไปให้มันยาก
บ่ยากเลย
ฝันว่าได้ขี่ข้อสร้างพี่น้อง
ขี่สร้างอ่ะตัวง่ายมันตัวน้อยๆซื้อหาเก้าอยาก10ตัวงวดนี้ เลขใกล้ว่าก็แล้วนะหาเก้าห้องนี่แหละ
ตัวเดียวหางเดียวน่ะ
ตัวเดียวโคโล
ไอ้ยะ พี่น้อง FC
ตัวเดียวชัดๆเลยบ่ได้มีหลายตัว
บ่ต้องไป ลีลาอย่างเลยตี
โมดีลาอย่างเลยตัวเดียวเป๊ะๆเลย
จันโยให้
ปล่อยเป๊ะๆเลยตัวเดียวแข็งๆแข็งๆคือยังป่าควันนี่แหละ
เป็นคนฝันแม่นพี่น้องเป็นคนฝันแม่น แต่ว่าหลายงวดแล้วเด้เพิ่นบ่ฝัน
3-4 งวดแล้วบ่ฝันจักเที่ย
เออ
มีงวดนี้ล่ะฝันนะฝันว่าได้ขี่สร้างนะโอ้ยซื้อคักๆอยู่จังวะ
ฝันยามใดโปยามนั้น
โปะยามนั้นสิซื้อจาก10ตัวอยู่
โอ
หาเงิน้ซื้อก่อนใกล้ออกแล้ว เลขใกล้ออกแล้ว
ได้ มื้อนี้วันที่เท่าใด
เดี๋ยวสิไปเอาเงินนั่นตัวจีนอยู่200น่ะมาซื้อ
เงินตัวจีน
เงินที่เพิ่นปั่นให้น่ะเพิ่นสิปั่นตัวจีนวันที่28
โอ้เงินจุดจีน
29 มาน่ะในเมียงอุดรนี่ล่ะ
โอ้ เออ
ตลาดเมืองทองน่ะ
เออ
เคยไปเอาอยู่ได้2-3 ปีแล้วได้200ซองเพิ่นใส่ซองให้เงินตัวจีนน่ะไปเอาเงิน
เออ เออเออ
ได้เท่า200 ปีแล้วได้3-4 ปีขึ้นหลังนะ
โอ้แสดงว่าสิ จุบใส่บัตรกระเป๋าเลย
ทุ่มสุดๆเลยงวดนี้นะ
ไอ้เย้ พี่น้อง FC
งวดนั้นพ่อใหญ่จ้อยก็ได้5ตัวเลย
หมดมาหันแล้วไปมาได้ใส่กับเจ็ดเก่าพญายจ้อยไหม
เขาพ่อใหญ่น้อยบ้านได้ญาติตายเนี่ยอายุเรา79 ปี
โอ้
เราซื้อเกียรติเก้าเอาตะบนโคโล5ตัว
เออ
คือ5,000ด้วยเดาเงิน
เออ
เราได้5,000คนในงวดมากัน
เออ
ไปซื้อให้เราน่ะ ไปซื้อบางเที่ยงยังมือแรงมาเลขออกไปเอาเงินเลยยังมือแรงน่ะ
เดียวก็ได้
เอาไงบ้า
นับ มีแต่ใบละพันวะ
ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง
ฝรั่งไปอยู่ว่า
2 ชั่วโมงกว่า
เบิด 150 กว่าบาท
ผมเอาเงิน
เราซื้อน่ะ
ๆลง
เอาแต่บนได้ล่างบ่เอาวะ
ปัดวะ
เพราะนั่นแหละ ซื้อบางว่าได้5,000อยู่ว่าหันน่ะ
แน่ เดี๋ยวสิไปนำหาเราเหมือนน่ะ
งวดนี้ฝันเห็นสร้างแล้ว
พูดละ
ไอ้เพิ่นซื้ออะไรงวดนี้ล่ะ
200
โอ้ฟันเห็นสั่งเลย
ไปเปเลยแม่นแม่นเด้
เขาใส่ซองมา
พ่อใหญ่แหลกก็ซื้อนะ
ใส่ซองมาแล้ว
หางเดียวเลยติ
เออหางเดียว5995เขานี่นึงน่ะ
เบา
เลขว่าอะไร
กลับหัวไปปะ
กลับไปค้างนอกตัวกลับ
หาเป็น6 5 5 6เนาะ
บัว95ก็ละบ่ออกดอก
9559
95ตัว กลับเลขกลับ95เออพอแล้ว
เสาเงิน
บ่มีหกดอกก็บ่ขึ้นดอก
ฮะ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
เคยฝันเห็นหลายเฮียแล้วฝันสร้างน่ะ
บ่
มันโดนนี่ฝันเฮียนึงแม่น
เออ
แม่นเป๊ะเป๊ะเลย
บ่มีกลับหัว
กับฝันว่าเขาฟันเรียกเต็มนะเสื้ออายุทำไมอายุ46 ปีสถิตงานอยู่นะว่านะ
เออเออ
เลขออกมาออก46มึงรู้บ่ได้ซื้อจากคนมึงรู้
อ๋อ
บ่มีเงิน เฮ็ดแต่งานบ่มีเงินซื้อเลขออกมาออก46โอ้เสียดายเลยนะ
เออ เออ
ถึงเป๊ะเลย วันนี้มาฝันว่าขี่สร้างนะเป๊ะอีกแล้วนะ
แสดงว่า
3 งวดแล้วได้บ่ที่บ่ฝันน่ะ4 งวดละ
เออ แต่ว่าขอให้ฝันขอให้ได้ฝันนี่มันโปรด
ได้ฝันโป้เลย แม่น
สามตัวครั้งเดียวขอรอพี่น้อง95 59
ได้สองตัวบ่ได้สามตัวหรอก
ได้สองตัว
ได้สอง ซื้อลอตเตอรี่น้ำพร้อมอยู่งวดนี้นะ
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่อยากใบอยู่59
ไปซื้อลอตเตอรี่จักใบอยู่สิ
แล้วก็หวย ใต้ดินอีกซื้ออีกอยู่
แต่
หาสิหาเงินอยู่ไปตัดไม้ละหมื่นนะ
หา เอาไงว่าเงิน200สิแปลรับมานี่สิตุบใส่ลอตเตอรี่เบิดเลย
ตุบใส่เลขเลย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> มีมังเอาแล้ว
เจ้าไปหาพ่อใหญ่นั่นอยู่บ่
<laughs> ขอแจกตุ๊จีนนะ
มีมา เออ
เอาอยู่นะ ไปซื้อเลขคนนี้ได้ไหมไปซื้อเลขเลย
นอนอยู่หน้าวัดเราอยู่หันตลอดเด้ มันแรงมา
อ๋อ เขาจะแจกจุดจีนจะไปเอาเงินจุดจีนไปซื้อ
ตุ๊จีนไปซื้อแล้วบ่มีได้เห็นงานแต่เนาะ
บ่ต้องไปลงทุนยาก
บ่ได้ลงทุน
เห็นบ่
แม่น
เอาเงินจากเขาแล้วมาซื้อต่อเลย
มาซื้อตัวเลย
เอาเงินบุญไปซื้อบุญ อ๋อพี่น้อง FC บ่ธรรมดาเด้อจันโยพี่น้อง FC อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง
จานอยู่ยัง
งวดประจำวันที่
แม่นเป็นแม่นเด้งวดนี้
ที่หนึ่งว่ะ
1
ว่างวดนี้ล่ะงวดมันสิถูก
กุมภาพันธ์ 2568ครับพี่น้อง FC ครับส่งมาลำเลื่อยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับพี่น้องกับรูปแบบแนวทางจันโยครับพี่น้อง
งวดนี้ล่ะงวดมันสิตำโปะ มันได้ขี่สร้างเนาะ
FC เด้อ นะส่งมาลำเลื่อยครับพี่น้องครับ
ออกแล้วออกแล้วไม่ต้องห่วง <laughs>